สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบีมในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แสนสนุกในหน่วยการเรียนเรื่องโลกคณิตคิดหรรษาค่ะ และวันนี้ศิลปะของครูบีมก็เกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนั้น ครูบีมก็มีปริศนาคำทายมาถามเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ อะไรเอ่ย เดินได้เดินดี ถ้าหยุดเดินต้องตายทันทีค่ะ คำตอบก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะ และนาฬิกานะคะก็มีหลากหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบแขวนผนัง นาฬิกาแบบสวมใส่ข้อมือ นาฬิกาแบบตั้งโชว์ค่ะ และศิลปะของครูบีมก็มีชื่อว่า My Clock นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ได้แก่ จานกระดาษ ภาพลายเส้นตัวเลข ภาพลายเส้นเข็มนาฬิกา เชือก หมุดโลหะ และสิ่งที่เด็กจะต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือ กาว กรรไกร และสีค่ะ สำหรับสีให้เด็กๆใช้สีที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆระบายสีภาพลายเส้นตัวเลข และภาพลายเส้นเข็มนาฬิกาให้สวยงาม ตามจินตนาการเลยนะคะ และในวันนี้ครูบีมเลือกใช้สีไม้ค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดภาพลายเส้นตัวเลข และภาพลายเส้นเข็มนาฬิกา เมื่อตัดเสร็จแล้วให้ทากาวบริเวณด้านหลังตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง แล้วนำไปติดบนจานกระดาษ โดยเริ่มจากติดตัวเลข สิบสอง บริเวณจุดที่คุณครูกำหนดให้ด้านบน และติดตัวเลข หก บริเวณจุดที่คุณครูกำหนดให้ด้านล่าง ซึ่งจะตรงข้ามกับเลข สิบสอง แบบนี้ค่ะ ต่อไปติดตัวเลข สาม บริเวณจุดที่คุณครูกำหนดให้ทางด้านขวามือของเด็กๆ และติดตัวเลข เก้า บริเวณจุดที่คุณครูกำหนดให้ด้านซ้ายมือของเด็กๆ ซึ่งตัวเลข สาม และเลข เก้า จะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆติดตัวเลข หนึ่ง และ สอง ให้อยู่ระหว่างเลข สิบสอง กับเลข สาม เด็กๆลองนับตัวเลขต่อและติดไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง สิบสอง ตัวเลข ก็จะได้นาฬิกาเหมือนของครูบีมแบบนี้ค่ะ เมื่อทากาวติดตัวเลขจนครบทุกตัวแล้ว ให้นำเข็มนาฬิกาเข็มสั้น มาวางบนเข็มนาฬิกาเข็มยาวแบบนี้ค่ะ แล้วใช้หมุดโลหะสอดลงไปในรูที่คุณครูเจาะไว้ให้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เข็มนาฬิกาแล้ว เราจะนำไปประกอบกับจานกระดาษที่เราได้ติดตัวเลข โดยคุณครูได้เจาะรูตรงกลางไว้ให้แล้ว เด็กๆอย่าลืมพับขาหมุดโลหะแบบนี้ด้วยค่ะ My Clock ของครูบีมเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆสามารถวาดรูปตกแต่งตามจินตนาการเหมือนตัวอย่างของครูบีมได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำเชือกที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้มาทำเป็นที่แขวนแบบนี้ก็ได้ค่ะ และนาฬิกาของเรานะคะ ประกอบไปด้วยเลข หนึ่ง ถึงเลข สิบสอง ที่เอาไว้บอกเวลาค่ะ เข็มยาวเอาไว้บอกนาที เข็มสั้นเอาไว้บอกชั่วโมงค่ะ อย่างเช่น เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้เลข แปด ค่ะ เป็นเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาของการเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ หรือว่าจะเป็นเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้เลข สิบสอง แบบนี้นะคะ เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรงนั่นเองค่ะ เป็นเวลาของการพักรับประทานอาหารกลางวันของเด็กๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำศิลปะด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูบีมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ